เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เราแบบเออเราพลาดไปนะ แล้วมันจะเป็นประสบการณ์ให้เราค่ะทุกคน อืมมันจะเป็นประสบการณ์ให้เราปังเยอะนะคะ ทุกคนหมายความว่าก็ออกสู่สายตาประชาชนได้เยอะอยู่นะ พบเจอกับตัวเองมานะคะ ก็เลยอยากจะสอบถามเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะว่ามีใครเจอบ้างเอ่ยแล้วทุกคนแก้ปัญหายังไง บางครั้ง คนที่เข้ามาดูคลิปอาจจะไม่ใช่ชาวเรียวนะคะ อาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่คนที่ทำเรียวนะคะ เขาของเพื่อนๆทุกๆคนใน Facebook ของเราใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันจะ มีคลิปที่นะคะ ทุกคนแบบแก้ปัญหายังไงคะ ทุกคนรับชมรับฟังคลิปนะคะ ก็อยากจะรู้วิธีแก้ปัญหาของเพื่อนๆบ้างเนาะค่ะว่าเมื่อเจออย่างนี้แล้วเพื่อนๆทำยังไงกันเนาะขอโทษด้วยนะคะที่ทำคลิปแบบ ที่ทำคลิปแบบ เหมือนกับ เป็นคลิปบ้านๆนะคะ <laughs> กราบขอบคุณและก็กราบขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม <laughs> ก็เลยอืมเราแต่ว่าสำหรับดิฉันนะคะสำหรับดิฉัน อ่าพอเจอคอมเมนต์แบบนี้ปุ๊บอ่าถูกใจบ้างหรือว่าไม่ถูกใจบ้างนะคะ บางครั้งอ่าคนที่เข้ามาดูคลิปอาจจะไม่ใช่ชาวเรียวนะคะอาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่คนที่ทำเรียวนะคะเขาคือนะคะนั่นคือสิ่งที่เราพวกเราชาวเรียวทุกคนอ่ะต้องเจออยู่แล้วนะคะอืม เมื่อทุกคนเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็โตขึ้นนะคะวันนี้ดิฉันได้นะคะเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนจะทำยังไง อ่าเราชาวเรียวเนาะค่ะทำทำคลิปออก ออกสู่สายตาให้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็ได้กราบขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะและก็ต้องการค่ะ กราบงามๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะนี่คือเห็นเองโดยที่ว่าอืมเราทำนะเราเราตั้งใจทำเราทำได้ นี่คืออคำแรกเลยนะคะที่จะเอ่ยพบเจอกับตัวเองมานะคะก็เลยอยากจะสอบถามเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะว่ามีใครเจอบ้างเอ่ยแล้วทุกคนแก้ปัญหายังไงทำยังไง ถึงจะได้ผ่านไปแบบผ่าน ลุล่วงไปด้วยดีนะคะวันนี้ดิฉันเจอเข้ากับตัวเองโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็โตขึ้นนะคะวันนี้ดิฉันได้ไอเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็ได้กราบขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะและก็ต้องการทำยังไง ถึงจะได้ผ่านไปแบบผ่าน ลุล่วงไปด้วยดีนะคะวันนี้ดิฉันเจอเข้ากับตัวเอง <laughs> แต่ว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนแบบดังไม่ได้เป็นคนอะไรนะคะแต่ว่าการรับมืออาจจะยังไม่มีเนาะได้แต่ในไปซะทุกเรื่องนะคะทุกคนเราก็เป็นแบบคนธรรมดานะคะไม่ได้มีแบบ อะไรที่เด่นหรือว่าพิเศษนะคะแต่ว่าคลิปที่เราทำไปอ่ะเราก็ เห็นอะไรก็ถ่ายเห็นอะไรก็ถ่ายนะคะทุกคนนั่นแหละมันจึงเป็นสาเหตุเนาะค่ะมันก็เป็นช่องแค่นี้อะไรประมาณนี้นะทุกคนจ้า <laughs> ต้องนะคะวันนี้กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาอ่ารักอ่า ปังในคลิปเรียวก็แล้วกันนะคะเออ คลิปที่ปังในคลิปเรียวแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นที่แบบ หน่อยนะคะอยากจะมา อ่าถาม ถามอ่าเพื่อนๆดูสักเล็กน้อยนะคะนะคะทุกคน <sighs> เหตุการณ์แรกก็คือ นะคะ ขอบคุณรับชมรับฟังคลิปนะคะก็อยากจะรู้วิธีแก้ปัญหาของเพื่อนๆบ้างเนาะค่ะว่าเมื่อเจออย่างนี้แล้วเพื่อนๆทำยังไงกันเนาะในไปซะทุกเรื่องนะคะทุกคนเราก็เป็นแบบคนธรรมดานะคะไม่ได้มีแบบ อะไรที่เด่นหรือว่าพิเศษนะคะแต่ว่าคลิปที่เราปังเยอะนะคะทุกคนหมายความว่าก็ออกสู่สายตาประชาชนได้เยอะอยู่นะเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็ได้กราบขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะและก็ต้องการในไปซะทุกเรื่องนะคะทุกคนเราก็เป็นแบบคนธรรมดานะคะไม่ได้มีแบบ อะไรที่เด่นหรือว่าพิเศษนะคะแต่ว่าคลิปที่เราหน่อยนะคะอยากจะมา อ่าถาม ถาม เพื่อนๆดูสักเล็กน้อยนะคะนิด หน่อยหน่อย นิด หน่อยพบเจอกับตัวเองมานะคะก็เลย อยากจะสอบถามเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะว่ามีใครเจอบ้างเอ่ยแล้วทุกคนแก้ปัญหายังไงบางครั้ง คนที่เข้ามาดูคลิปอาจจะไม่ใช่ชาวเรียวนะคะอาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่คนที่ทำเรียวนะคะเขาทำไปอ่ะเราก็ เห็นอะไรก็ถ่ายเห็นอะไรก็ถ่ายนะคะทุกคนนั่นแหละมันจึงเป็นสาเหตุเนาะค่ะมันก็เป็นช่องอ่า ปังในคลิปเรียวก็แล้วกันนะคะเออ คลิปที่ปังในคลิปเรียวแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นที่แบบ ไม่เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็ได้กราบขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะและก็ต้องการโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็โตขึ้นนะคะวันนี้ดิฉันได้ ทุกคนแบบแก้ปัญหายังไงคะ ทุกคน ทุกคนแบบแก้ปัญหายังไงคะ ทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำคลิปแบบ อ่า ที่ทำคลิปแบบเหมือนกับเป็นคลิปบ้านๆนะคะ <laughs> รับชมรับฟังคลิปนะคะ ก็อยากจะรู้วิธีแก้ปัญหาของเพื่อนๆบ้างเนาะค่ะว่าเมื่อเจออย่างนี้แล้วเพื่อนๆทำยังไงกันเนาะเดียวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้นะคะเราก็มาพบเจอกันอีกหนึ่งวันเช่นเคย ถามแบบว่าถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนน่ะจะจะทำยังไงนี้นะคะ วันนี้นะคะ มีเหตุการณ์อะไรนี่นี่คืออคำแรกเลยนะคะ ที่จะเอ่ยก็ได้เข้ามาดูในคลิปใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่เขาเข้ามาดูนะทุกคนเขาก็ใส่คอมเมนต์ที่ตึงอบอกอทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์แบบแบบอย่างนั้นไปนะคะ บางครั้งอ่ะเราอาจจะทำได้ไม่ถูกใจเดียวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้นะคะเราก็มาพบเจอกันอีกหนึ่งวัน เช่นเคยขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำคลิปแบบที่ทำคลิปแบบเหมือนกับเป็นคลิปบ้านๆนะคะ <laughs> ทุกคนแบบแก้ปัญหายังไงคะ ทุกคนตึงสักเล็กน้อยทุกคนเออใส่คอมเมนต์ที่อาจจะพวกเราชาวเรียไม่ใส่กันนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ นั่นคือนั่นนะคะ เหตุการณ์แบบนี้ทุกคนจะทำยังไงอ่าเราชาวเรียวเนาะค่ะทำทำคลิปออกออกสู่สายตานะคะทุกคน <sighs> เหตุการณ์แรกก็คือนะคะ ขอบคุณโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็โตขึ้นนะคะ วันนี้ดิฉันได้ทำไปอ่ะเราก็เห็นอะไรก็ถ่าย เห็นอะไรก็ถ่ายนะคะ ทุกคนนั่นแหละ มันจึงเป็นสาเหตุเนาะค่ะ มันก็เป็นช่องหน่อยนะคะ อยากจะมาถามถามเพื่อนๆดูสักเล็กน้อยนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เราแบบเออเราพลาดไปนะ แล้วมันจะเป็นประสบการณ์ให้เราค่ะทุกคน อืม มันจะเป็นประสบการณ์ให้เรา อืม นั่นแหละ ก็มีคอมเมนต์ที่อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยจะเป็นชาวเรียวเขาคอมเมนต์กันนะคะทุกคน <laughs> นะคะทุกคน <sighs> เหตุการณ์แรกก็คือ นะคะ ขอบคุณ ปังในคลิปเรียวก็แล้วกันนะคะเออ คลิปที่ปังในคลิปเรียวแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นที่แบบ <laughs> แต่ว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนแบบดังไม่ได้เป็นคนอะไรนะคะแต่ว่าการรับมืออาจจะยังไม่มีเนาะได้แต่ทำไปอ่ะเราก็ เห็นอะไรก็ถ่ายเห็นอะไรก็ถ่ายนะคะทุกคนนั่นแหละมันจึงเป็นสาเหตุเนาะค่ะมันก็เป็นช่องหน่อยนะคะอยากจะมา ถาม ถาม เพื่อนๆดูสักเล็กน้อยนะคะทำยังไง ถึงจะได้ผ่านไปแบบผ่าน ลุล่วงไปด้วยดีนะคะวันนี้ดิฉันเจอเข้ากับตัวเองนะคะเหตุการณ์แบบนี้ทุก